คุณหมอหนุ่มชโย กำลังจะขับรถกลับบ้าน ก็พอดีระหว่างทางนั้น สายตาของหมอ ก็มองไปเห็น คนมุงดูอะไรอยู่มากมาย คุณหมอจอดรถทันที แล้วคุณหมอก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆโทษนะครับโทษนะครับ ใครเป็นอะไรเหรอครับ คุณหมอถามผู้คนที่มุงดูอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยบอกคุณหมอไปว่า มีรถชนคนค่ะ อ้าวเหรอ ถ้างั้น ขอผมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ผมเป็นหมอ ทุกคนต่างก็หลีกให้หมอหนุ่มคนนั้น เข้าไปดูคนเจ็บ ที่นอนอยู่ตรงนั้น คุณหมอรีบจับชีพจรดู แล้วก็เอามือ ไปใกล้ๆจมูกของเธอที่นอนอยู่ตรงนั้น หล่อนยังไม่ตายนี่ หมอนึกในใจ ถ้างั้นผมขอทางหน่อยนะครับ ผมจะรีบพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ทุกคนต่างก็หลีกทางให้คุณหมอ และหมออุ้มผู้หญิงคนนั้น ไปขึ้นรถหมอทันที หมอขับรถเร็วมาก เพราะหมอคิดว่า หล่อนมีเลือดออกเยอะ ไม่นานนัก หมอก็มาถึงโรงพยาบาลที่หมอทำงานอยู่ หลังจากนั้นก็มีบุรุษพยาบาล มาเข็นเอาร่างของหญิงสาวคนนั้น เข้าไปในห้องฉุกเฉิน หมอก็เลยตามเข้าไป หมอบอกทุกคนให้ช่วยกัน อย่างเต็มที่ จากนั้นไม่นานนัก หญิงสาวก็ฟื้น คุณหมอพอมองเห็นเธอกระดุกกระดิก หมอก็ยิ้มออกมาทันที คุณหมอโล่งอก คุณครับ คุณเป็นอะไรมากไหม หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อเธอมองเห็นหน้าคุณหมอ เธอเองก็ตกใจ เธอจำอะไรไม่ได้เลย คุณคะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วฉันเป็นอะไรคะ หมอก็เลยบอกกับเธอไปว่า คุณ โดนรถชนอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมไปเจอ ผมก็เลยรีบพาคุณมาหาหมอนี่แหละ แล้วคุณเจ็บปวดตรงไหนบ้าง ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ แล้วคุณทำไม มาโดนรถชนตรงนั้นล่ะ หญิงสาวทำท่านึกคิด คิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่าเธอนั้น ล้มลงเพราะสาเหตุอะไร รถถึงได้เฉี่ยวเอา ฉันจำอะไรไม่ได้ค่ะคุณหมอ โปรดจะถามฉันเลยนะคะ หญิงสาวบอกกับหมอหนุ่ม หมอหนุ่มก็เลยบอกเธอไปว่า คุณโดนรถชนอยู่กลางถนนครับ ผมไปเจอ ผมก็เลยรีบพาคุณมาหาหมอนี่แหละ เหรอคะ ฉันจำได้ว่า ฉันวิ่งตามหมาน้อยของฉัน แล้วหมาน้อยของฉันล่ะคะ หายไปไหนกัน เจ้าหมาน้อย คุณครับ ตอนที่ผมไปดูคุณอยู่ตรงนั้น ไม่เห็นมีลูกหมาเลยนี่ มันคงวิ่งเตลิดเตลิงไปไหนแล้วไม่รู้ มันคงจะตกใจนะ หญิงสาวร้องไห้ เธอคิดถึงหมาน้อยของเธอ เจ้าปุยนุ่น กำลังน่ารักเลยทีเดียว เธอเพิ่งซื้อมา เพียงไม่กี่วันนี้เอง คุณคะ คุณพาฉันไปตามหาลูกหมาฉันหน่อยค่ะ ฉันคิดถึงมัน ฉันขาดเจ้าปุยนุ่นไม่ได้ค่ะ คุณครับ คุณยังบาดเจ็บอยู่นะ เรื่องหมาเอาไว้ก่อนเถอะ คุณรักษาตัวให้หายก่อน แต่ มันจะอยู่ยังไงล่ะคะ ไม่ใช่ว่ารถทับมันแล้วเหรอ หญิงสาวร้องไห้ คิดถึงลูกหมา เธอรักมันมาก เจ้าปุยนุ่น คือชีวิตจิตใจของเธอเลยทีเดียว เธอเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ของเธอเสียหมดแล้ว เธออาศัยอยู่บ้านป้ากับลุงของเธอ เธอไปทำงานทุกวัน จนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เธอก็เลยซื้อลูกหมาตัวนี้ มาเลี้ยง เพราะเธออยากมีเพื่อน ลุงกับป้า ไม่ค่อยได้ดูแลเธอและใส่ใจมากนัก เพราะลุงป้าก็ทำแต่งาน เธอร้องไห้ นั่งหน้าเศร้าอยู่ตรงนั้น คุณหมอหนมชายโย เมื่อมองเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้ เพราะคิดถึงหมาของเธอ เขาก็รู้สึกสงสารเธออยู่เหมือนกัน เพราะคุณหมอเอง ก็รักสัตว์ คุณหมอก็มีหมาหลายตัว เขาก็เลยปลอบเธอไปว่า คุณครับ คุณไม่ต้องเสียใจหรอกนะครับ ถ้าเจ้าปุยนุ่นของคุณ มันหายไปแล้ว ผมมีลูกหมาอยู่หลายตัว ผมจะแบ่งให้คุณไปเลี้ยงเอง เหรอคะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ครับ แต่ตอนนี้นะ คุณต้องรักษาตัวเองให้หายก่อน เรื่องเงินค่าใช้จ่ายนะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง ขอบพระคุณมากๆนะคะ ว่าแต่ คุณจะโทรหาป้ากับลุงคุณหรือเปล่า โทรค่ะ เดี๋ยวป้ากับลุงจะเป็นห่วง เขายื่นมือถือให้กับเธอ เขาเก็บมือถือเธอเอาไว้ นี่ครับ มือถือของคุณ คุณโทรได้เลย ผมเก็บมันเอาไว้เองแหละ เธอหยิบมือถือจากหมอหนุ่มมา แล้วเธอก็โทรหาป้าทันที คุณป้า เมื่อรู้ว่าหลานสาวของป้าโดนรถชน ท่านก็ตกใจมาก แต่ตอนนี้ ป้ายังทำงานอยู่ ป้าคะ ป้าจะมาเยี่ยมหนูหรือเปล่าคะ กบถามป้าของเธอออกไป ลูกกบ หนูเป็นอะไรมากไหม ตอนนี้ป้ายังทำงานอยู่นะ แล้วใครพาหนูมาหาหมอล่ะ กบก็เลยบอกป้าไปว่า มีหมอหนุ่มใจดี พาเธอมารักษา เดี๋ยวให้ป้าเลิกงานก่อนนะ ป้าจะไปเยี่ยมหนู ค่ะคุณป้า คุณครับ ขอผมคุยกับคุณป้าคุณหน่อยสิ กบยื่นมือถือให้กับหมอหนุ่ม สวัสดีครับ คุณป้า สวัสดีค่ะ คุณคือคนที่พาลูกกบไปหาหมอใช่ไหมคะ ป้าของกบ ถามหมอชโยออกไป ใช่ครับ แล้วหลานสาวของฉันเป็นอะไรมากหรือเปล่าล่ะคะ ก็ เป็นไม่เยอะหรอกครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คอาการอยู่ ว่ากระดูกเธอหักหรือเปล่า อ๋อค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่ช่วยหลานสาวของฉัน ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณป้าทำงานให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง ขอบคุณคุณหมอมากๆอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเป็นธุระให้ป้า ครับไม่เป็นไรหรอก งั้นแค่นี้ก่อนนะ ค่ะ จากนั้นป้าของกบก็วางหูไป คุณชื่อกบใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะมีพยาบาล พาคุณไปเช็คดูก่อนนะ ว่ากระดูกคุณหักหรือเปล่า ค่ะ ฉันกลัวจังเลยค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก ผมจะดูแลรักษาคุณเอง แล้วทำไมคุณหมอ ถึงดูแลฉันล่ะคะ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันเลย หญิงสาวถามหมอหนุ่มออกไป ด้วยความสงสัย ก็ด้วยจรรยาบรรณของผมนี่แหละครับผมเป็นหมอ คุณก็คือคนไข้ ผมจะปล่อยให้คนไข้ เป็นอะไรไปต่อหน้าต่อตาผมไม่ได้หรอก ผมต้องช่วยคุณไว้ก่อน ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ งั้น เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อนนะ นี่จะมีคนพาคุณไปเอ็กซเรย์ดูอีกว่าคุณเป็นอะไรที่ตรงไหนเพิ่มอีกไหม ค่ะ จากนั้นหมอหนุ่มชโย ก็เดินออกไปข้างนอก อันที่จริงแล้ว เขากำลังจะกลับบ้านไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของเขาแล้ว แต่เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะทิ้งคนไข้ไปได้ยังไงกัน ไม่ว่าคนไข้คนนั้นจะเป็นใคร เขาก็ต้องดูแลรักษา เขาจะปล่อยให้ผ่านหน้าผ่านตาเขาไม่ได้ หมอหนุ่มนึกในใจ หลังจากนั้นไม่นานนัก เขาก็พากบเข้าไปเอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์ออกมาเรียบร้อยแล้ว คุณหมอหนุ่มก็เข้ามาถาม ว่าคนไข้นั้น เป็นอะไรเพิ่มเติมไหม จากนั้นหมอหนุ่มก็เดินเข้ามาหากบ คุณกบครับ ผลของเอ็กซเรย์ของคุณน่ะ คุณไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ แต่ คุณก็มีแผลอยู่หลายจุดนะ ต้องรักษาหลายวันเลยทีเดียว แต่คุณไม่ต้องตกใจหรอก เป็นแค่ภายนอก กระดูกไม่หัก ก็ดีแล้วล่ะ ค่ะคุณหมอ แล้วนี่คุณป้าของคุณยังไม่มาอีกเหรอ ยังหรอกค่ะ สักพักหนึ่งคุณป้าก็เลยโทรกลับมา กบ ป้ากำลังเดินทางไปนะ รอป้าก่อนนะลูก ค่ะคุณป้า จากนั้นไม่นานนัก ป้าของกบก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาล ป้าโผล่เข้ากอดกบ กบหนูเป็นไรมากไหมลูก ป้าขอโทษนะ ป้า ดูแลหนูไม่ดีเอง ไม่ใช่หรอกค่ะคุณป้า มันเป็นอุบัติเหตุ คุณป้าครับคุณป้าอย่าโทษตัวเองเลย อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานั่นแหละ ป้าต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่ช่วยหลานป้าเอาไว้ แล้วค่ารักษาพยาบาล ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้า คนไข้คนนี้ ผมรับอาสาดูแลเอง คุณป้าไม่ต้องจ่ายค่าพยาบาลหรอก เหรอคะ ทำไมคุณหมอถึงใจดีมีเมตตาแบบนี้ล่ะ เราสองคนป้าหลาน จะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เคสแบบนี้ ผมเจออยู่บ่อยๆ ผมก็ช่วยมาหลายรายแล้ว แต่ยังไง ป้าก็ต้องขอบคุณคุณหมอ ถ้าไม่ได้คุณหมอ ป่านนี้หลานสาวของป้า คงจะเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ถ้างั้นคุณป้า พาหลานสาวกลับบ้านเถอะครับ นี่ก็มืดแล้ว เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรคุณป้าไว้หน่อยนะครับ หรือเบอร์โทรคุณกบก็ได้ ผมจะโทรไปถามอาการเรื่อยๆ และอีกอย่าง คุณกบบอกว่า เจ้าปุ๋ยนุ่นหมาน้อยของคุณกบน่ะมันหายไป ผมมีลูกหมาอยู่หลายตัว ผมจะเอาลูกหมาไปฝากกบด้วย กบยิ้มอย่างดีใจ งั้นเหรอคะคุณหมอ นี่ค่ะคุณหมอเบอร์โทรของกบ กบพอได้ยินว่าจะได้ลูกหมา เธอรีบยื่นเบอร์โทรให้กับคุณหมอทันที ถ้างั้นพวกคุณกลับบ้านกันเถอะครับ ผมก็จะกลับบ้านเหมือนกัน พรุ่งนี้เป็นวันหยุด เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอ จากนั้นกบและป้าของเธอ ก็พากันกลับบ้าน คุณหมอชโยเองก็กลับบ้านของเขาเช่นกัน คุณหมอรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยคนไข้ หมอเป็นคนมีน้ำใจ มีเมตตา ช่วยคนมานักต่อนักแล้ว แต่รายนี้ คุณหมอไม่รู้เป็นอะไร รู้สึก ถูกชะตาเธอขึ้นมาอย่างนั้นแหละ คุณหมอขับรถกลับบ้าน แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเข้านอนทันที เพราะพรุ่งนี้เช้าหมอคิดว่า จะพาเจ้าหมาน้อย ไปฝากคุณกบ แล้วก็ไปดูอาการของกบด้วย ส่วนกบเมื่อไปถึงบ้านแล้ว เธอก็อาบน้ำเข้านอนเลย เอ๊ะ นี่คุณหมอคนนี้ ดูเป็นคนใจดีมีเมตตานะ กบนึกในใจ จู่ๆเขาก็มาช่วยเธอ เธอเองก็รู้สึกถูกชะตากับหมอหนุ่มคนนี้ แต่อีกอย่าง เขาก็ยังเลี้ยงหมา ชอบหมาเหมือนกับเธออีกด้วย เธอแอบนอนอมยิ้มอยู่ในใจ พรุ่งนี้เช้า เธอก็จะเจอคุณหมอ พร้อมกับเจ้าหมาน้อย แต่เธอก็อดสงสารคิดถึงเจ้าปุ๋ยนุ่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าป่านนี้ มันวิ่งหนีไปอยู่ที่ไหนกัน จากนั้น กบก็เผลอนอนหลับไป รุ่งเช้า คุณหมอหนุ่มเตรียมตัว อาบน้ำทานข้าว พร้อมกับเจ้าหมาน้อย แล้วก็เดินทางมาที่บ้านของกบ เขาโทรหากบก่อนแล้ว เขาจึงได้รู้เส้นทางไม่นานนัก หมอหนุ่มก็มาถึงบ้านของกบ เจ้าหมาน้อยเอ้ย แกจะได้เจ้าของใหม่แล้ว แกดีใจหรือเปล่าวะ หมอชัยโย พูดกับหมาน้อยเบาๆ อย่างเอ็นดู ไม่นานนัก หมอชัยโยก็มาถึงบ้านของกบ ป้าของกบไม่อยู่บ้าน ท่านออกไปทำธุระกับลุง ส่วนกบอยู่บ้านคนเดียว หมอชัยโยเปิดประตูเข้าไปในบ้านเลยเพราะกบบอกป้า ว่าไม่ต้องล็อกประตูหน้าบ้าน เพราะเธอขายังเจ็บอยู่ จากนั้นหมอหนุ่มก็เดินเข้าไปในบ้านหากบ พร้อมกับเจ้าหมาน้อย สวัสดีค่ะ คุณหมอ โอ้โห ลูกหมาคุณหมอน่ารักจังค่ะ กบรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อเจอเจ้าหมาน้อยของหมอ ไปสิ เจ้าหมาน้อย ไปหาเจ้าของใหม่ของแก หมอชัยโยบอกกับลูกหมา ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ แล้วคุณหมอไม่เสียดายเหรอคะ ไม่หรอกครับ ถ้าเจ้าของใหม่ เขาดูแลเอาใจใส่ดี ผมก็วางใจ ฉันจะดูแลรักษา เจ้าหมาน้อยให้ดีที่สุดค่ะ แล้วคุณจะตั้งชื่อว่ายังไงล่ะ ขอคิดดูก่อนนะคะ ว่าแต่คุยกันเรื่องหมา แผลของคุณเป็นไงบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ไหนขอผมดูหน่อยสิ กบยื่นขาออกมาให้คุณหมอดู แผลยังไม่หายดีเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวผมล้างแผลให้นะ พอพูดได้เท่านั้น หมอหนุ่มก็ล้างแผลให้กับกบ กบเมื่อมองดูเขาแล้ว กบรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ที่คุณหมอหนุ่มช่วยล้างแผลให้กับเธอ ส่วนหมอชัยโยนั้น เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนี้ รู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ทั้งสองมีใจที่ตรงกัน แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดเผย เพราะทั้งสองเพิ่งจะรู้จักกันนั่นเอง เจ้าหมาน้อยเอ้ย แกน่ารักเอามากๆเลย คุณกบครับ ถ้าคุณหายดีแล้ว ผมอยากจะเชิญคุณไปเที่ยวบ้านผม ลูกหมาผมมีอยู่หลายตัว ได้ค่ะ กบชอบหมามากๆค่ะ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย เหรอครับ ทั้งสองนั่งคุยกันนานเป็นชั่วโมง กบและหมอหนุ่มชัยโยคุยถูกคอกันมาก ความสัมพันธ์กับพวกเขาทั้งสอง เริ่มสนิทสนมขึ้น แม้จะเร็วไปก็ตาม จากนั้นคุณหมอก็ขอตัวกลับบ้าน หลายวันผ่านไป คุณหมอแวะมาเยี่ยมกบอยู่บ่อยๆ จากนั้นกบก็หายดี เดินได้เหมือนคนปกติ กบขออนุญาตคุณป้า ไปบ้านของคุณหมอ ไปดูลูกหมา คุณป้าไม่ได้ว่าอะไรเลย ป้าเองก็รู้สึกถูกชะตาคุณหมออยู่เหมือนกัน หมอเป็นคนใจดีมีเมตตา คุณป้าสรรเสริญเป็นยิ่งนัก กบนั่งรถออกไปกับคุณหมอ2 ต่อ 2กบยิ้มเขินอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณหมอแอบมองกบอยู่บ่อยๆ ทั้งสองแอบสบตากัน แต่ทั้งสองก็ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผยความในใจ กบกับหมอชัยโยไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ จนรู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรัก วันหนึ่งหมอชัยโยตัดสินใจ ที่จะบอกความจริง วันนั้น หมอชัยโยเตรียมดอกไม้ แล้วก็ไปบ้านของกบ ตอนนั้นป้าของกบก็อยู่ หมอชัยโยจึงถือเป็นโอกาสดี ที่จะบอกกับคุณป้าและคุณลุงของกบด้วย เมื่อไปถึง หมอหนุ่มมอบดอกไม้ให้กับกบ แล้วก็บอกกับกบว่า เขาตกหลุมรักกบมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็บอกกับป้าลุงของกบว่า เขาจะขอกบแต่งงาน คุณป้าจะขัดข้องไหม กบยิ้มเขิน เธอเองก็รู้สึกดีกับหมอหนุ่มอยู่แล้ว ส่วนป้าและลุงนั้นไม่ต้องพูดถึง ป้าลุงเห็นนิสัยใจคอของหมอหนุ่มมาตั้งนานแล้ว รู้สึกไว้วางใจเป็นยิ่งนัก เมื่อหมอหนุ่มตกลงใจที่จะแต่งงานกับหลานสาวของท่าน ท่านก็ไม่ว่าอะไร จากนั้นไม่นานนัก ทั้งสองก็ตกลงแต่งงานกัน หมอชัยโยขอกบไปอยู่บ้านของเขาด้วย ลุงป้าก็ไม่ได้ปฏิเสธ ยินดีอีกซะด้วย ที่หลานสาวของท่านจะได้ดิบได้ดี พอคืนวันส่งตัวเข้าหอ กบและหมอหนุ่มก็อยู่ในห้อง2 ต่อ 2ตามลำพัง หมอชัยโยนั่งลงข้างๆ เจ้าสาวของเขา เขาบอกกับเจ้าสาวของเขาว่า กบ วันนี้คุณสวยที่สุดเลย กบยิ้มอย่างเขินอาย จริงเหรอคะ คุณหมอ ใช่สิ คุณหมอก็หล่อไม่เบานะคะ กบแซวคุณหมอตอบ แหม เข้าใจชมผมนะ เขาโอบกอดภรรยาของเขาเอาไว้อย่างทนุถนอม แล้วเขาก็บอกกับเธอว่า คุณกบครับ ผมคิดว่า ชาตินี้ผมจะไม่มีเมียกับเขาซะแล้ว ทำไมล่ะคะคุณหมอ ก็ผมไม่ถูกใจผู้หญิงที่ไหนสักคนเลย จนกระทั่งมาพบคุณนี่แหละ ผมรู้สึกถูกชะตายังไงบอกไม่ถูก ผมชอบคุณตั้งแต่วันแรกแล้วนะ เหรอคะ แล้วทำไมคุณหมอไม่เห็นบอกกบเลยล่ะ ก็ผมไม่กล้านี่ แล้วกบล่ะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง กบยิ้มให้กับหมอหนุ่ม กบก็ดีใจนะคะ ที่คุณหมอเลือกกบ แม้ว่า กบจะเป็นลูกกำพร้า นั่นมันไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอก ผมชอบคนอยู่ที่ตัวคุณ คุณหมอโอบกอดร่างหญิงสาวเอาไว้ แล้วก็หอมไปที่ซอกคอของหญิงสาว กบหลับตาพิมพ์อยู่ในอ้อมกอดของสามีเธอ เธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่เขาได้มาเป็นเจ้าบ่าวของเธอในคืนนี้ เธอพร้อมปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเขา ส่วนหมอหนุ่มนั้น เขาค่อยๆบรรจง หอมเจ้าสาวของเขา อย่างทะนุถนอม เพราะเขารักผู้หญิงคนนี้มาก กบคือผู้หญิงคนแรก ที่คุณหมอถูกตาถูกใจ ยิ่งมองไปทั่วเรือนร่างของกบแล้ว ก็ยิ่งทำให้คุณหมอนั้น อดใจไม่ไหว เธอสวยไปทุกอนูของร่างกาย หน้าอกหน้าใจของกบ ก็ใช่ย่อย หมอไม่รอช้า รีบทำตามใจตัวเอง กบหลับตาอยู่ในอ้อมกอดของเขา เธอคิดในใจว่า ผู้ชายคนนี้แหละ ที่เธอจะมอบหัวใจให้กับเขาเพียงคนเดียว กบครับ ผมทนไม่ไหวแล้วนะ คุณสวยไปหมดทั่วร่างกายเลย หมอหนุ่มกระซิบบอกเจ้าสาวของเขา กบเงียบ เธอไม่ได้ตอบอะไรเขาสักอย่าง เธอพร้อมที่จะเดินทางไปกับเขาแล้ว ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ